ทำไมสินค้าในลาวถึงแพง ทิพเห็นหลายคนคอมเมนต์ถามว่าเป็นหยังสินค้าในลาวจึงแพงหลังจากที่ทิพอัพคลิปใช้เงินบาทไทยในลาวเนาะท่านผู้ชม ฉะนั้นทิพก็เลยหาคำตอบมาให้ท่านผู้ชมหายข้อข้องใจในคลิปนี้ สวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกับช่อง Thip channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ก็ตามคำถามของ FC ที่ถามทิพมาหลายเนาะทุกคนถึงมีหลายคนที่อยากรู้ว่าเป็นหยังสินค้าในลาวจึงแพงเนาะแล้วก็มีหางเสียงจากนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวลาวก็บอกว่าสินค้าในลาวแพงอีหลีเนาะทิพก็เลยมาตอบในคลิปนี้นั่นเองเนาะท่านผู้ชมซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุผลเจ็ดเหตุผลเนาะที่ทิพรวบรวมมากะอันนี้เป็นอ่าสิ่งตามความคิดเห็นของทิพเนาะถ้าเว้าผิดประการใดก็ต้องขอโทษเนาะอิงตามความคิดเห็นของทิพและก็อิงตามที่ทิพลมกับหมู่ปรึกษาหมู่ว่าเป็นหยังสินค้าในลาวจึงแพงเนาะก็เลยได้เจ็ดเหตุผลมานั่นเองเนาะทุกคนซึ่งจะมาตอบทุกคนในคลิปนี้เนาะอันที่หนึ่งคืออันนี้ทิพเขียนมาเนาะ <laughs> อันนี้ทิพเขียนออกมาเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นคนขี้ลืมนั่นเอง <laughs> เดี๋ยวลืมอันที่อยากเว้าไปหมดเนาะก็เลยเขียนออกมาดีกว่าเนาะท่านผู้ชมอ่าอันที่หนึ่งที่เป็นหยังสินค้าในลาวจึงแพงเหตุผลอันที่หนึ่งก็คือสินค้าในลาวเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นของนำเข้าเนาะทุกคนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นของนำเข้าซึ่งนำเข้านี้นำเข้ามาจากไสแหน่ก็คือมาจากไทยไทยนี่คือว่านัมเบอร์หนึ่งที่นำเข้าหรือว่ามีสินค้าจำหน่ายอยู่ในลาวหลายที่สุดอันที่สองมาก็คือจีนกับเวียดนามนั่นเองเนาะท่านผู้ชม <laughs> ซึ่งสิ่งที่นำเข้าหรือว่าสินค้าที่นำนำเข้าก็คือมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งอาหารทะเลและก็น้ำมันเชื้อเพลิงและก็อื่นๆอีกเนาะท่านผู้ชมคือนำเข้าจากไทยนี่ก็บ่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะที่ท่านผู้ชมเวลามาเที่ยวลาวก็สิเห็นว่าในในโรงแรมก็จะมีแต่สินค้าไทยหรือบ่ก็เป็นเครื่องปรุงอิหยังต่างๆแยมเนยอิหยังต่างๆจะเห็นเนาะอันนี้ก็คืออ่าเป็นสินค้านำเข้านั่นเองเนาะทุกคนถ้าอ่าเว้าว่าสินค้านำเข้าฉะนั้นมันก็เลยแพงท่านผู้ชมอาจคิดว่าเอ๊ะไทยก็นำเข้าคือกันสินค้าบางประเภทแต่ว่าเป็นหยังไทยก็ยังขายถูกแต่ว่าลาวคือขายแพงเนาะก็เลยเฮาจะมาเบิ่งในเหตุผลข้อที่สองกันเนาะทุกคนอ่าก็คือเหตุผลข้อที่สองก็คือค่าขนส่งในลาวจะแพงกว่าที่ไทยนั่นเองเนาะท่านผู้ชม <laughs> เป็นหยังคือว่าค่าขนส่งในลาวแพงกว่านั้นก็คือรถหรือว่า เอ่อ ยานพาหนะในลาวที่แล่นกันเนาะ จะใช้เป็นน้ำมัน น้ำมัน อ่า เบนซินกับดีเซลเนาะทุกคน หรือว่าที่ลาวเอิ้นว่าน้ำมันแอสซังกับน้ำมันกาซวน ซึ่งน้ำมันนี่ที่ลาวบ่ได้ผลิตเองเนาะ ที่ลาวก็จะนำเข้า ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายๆแบรนด์แล้วแหละ อ่า เป็นสินค้านำเข้าเนาะ ก็คือบ่คือไทย ไทยสามารถผลิตน้ำมันเองได้ มีแก๊สหรือว่ามี อ่า มีก๊าซเนาะในการเติมรถ ในการขี่รถขี่ลางจั่งซี้ ซึ่งก็ราคาถูกหลายเนาะ ซึ่ง อ่า ค่าขนส่งที่ลาวนี่ทิพย์บ่กล้าเถียงเนาะ <laughs> แพงอีหลีเนาะท่านผู้ชม อ่า แพงหลาย แพงเป็นครึ่งพู้นล่ะ เป็น เป็นหลายเท่าก็มีเนาะบางเทื่อ คืออันนี้ก็แพงอีหลีนั่นเอง ซึ่งก็เลยเกี่ยวข้องว่าเป็นหยังเวลาเอาสินค้าเข้ามาจึง อ่า จึงแพงเนาะท่านผู้ชม อ่า ซึ่งเวลาที่จะเอานำน้ำมันเข้ามานี่ก็จะมีการเสียภาษีนำเข้า อากรชมใช้ อ่า ค่ากวดกาคุณภาพ และก็อื่นๆเนาะ แล้วก็เลยส่งผลให้ค่าขนส่งแพงนั่นเองเนาะ อ่า เหตุผลข้อที่สามก็คือประเทศลาวเป็นประเทศแลนด์ล็อกเนาะทุกคน อ่า อันนี้ก็คือสิเคยได้ยินกันเนาะ ซึ่งประเทศลาวก็ติดกับจีน เวียดนาม กัมพูเชีย ไทย และก็เมียนมานั่นเอง ซึ่งทางใดก็บ่มีทะเลจักทางเนาะท่านผู้ชม ฉะนั้นอาหารทะเลก็เลยต้องนำเข้าเนาะ อ่า ในเมื่อประเทศลาวเป็นประเทศที่บ่มีทะเล ฉะนั้นเวลาที่จะแลกเปลี่ยนสินค้ากับประเทศอื่น บ่ว่าจะนำเข้าส่งออกเนาะ ก็ต้องผ่านหลายๆ ผ่านหลายประเทศเนาะ คือ อ่า คือตัวอย่างการที่ลาวจะนำเข้าสินค้าจากจีน บ่ผ่านไทยก็ต้องผ่านเวียดนามเนาะ ถ้ามาผ่านไทยก็คือไปที่แหลมฉบังเนาะ <laughs> เอฟ ซี ท่านใดอยู่ทางแหลมฉบังก็รายงานตัวหน่อยเนาะ <laughs> หรือบ่ถ้าจะมาทางเวียดนามก็คือมาผ่านบ่อแต้น หรือว่า อ่า ด่านอื่นๆอีกเนาะท่านผู้ชม มีหลายด่านในลาว อันนี้ก็คือเป็นหยังที่เฮ็ดให้สินค้าในลาวแพง อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนั่นเองเนาะทุกคน อ่า เหตุผลต่อมาเหตุผลข้อที่สี่เนาะ ประชาชนลาวมีจำนวนน้อยกว่าประชาชนหรือว่าประชากรไทยเนาะ คืออยู่ไทยนี่เท่าไหร่หลายล้านเนาะ เกือบสิฮอดร้อยล้านแล้ว แต่ว่าลาวนี่ อ่า ตอนนี้น่าจะเกือบๆสิบล้านเนาะท่านผู้ชม ทิพย์ก็บ่เห็นสถิติอัปเดตโดนแล้วเนาะ ฉะนั้นเป็นหยังจึงว่าประชากรมีส่วนเกี่ยวข้องกับสินค้าแพง คือ คือท่านผู้ชมอาจจะรู้จักการขายส่งกับการขายย่อยเนาะ อยู่ไทยนี่ถึงว่าจะเป็นการขายส่งก็ยังเปรียบ เอ้ย ถึงว่าจะขายย่อยก็เปรียบคือการขายส่งเนาะ คือมื้อหนึ่งสมมุติว่าอยู่ลาวกับอยู่ไทยนี่มื้อหนึ่งเราต้องขายให้ได้สิบบาท สิบบาท กำไรสิบบาท อ่า อยู่ลาวอาจจะเอาต่อลูกค้าผู้หนึ่ง หนึ่งคนแต่ในสิบคนไทยหาได้บ่ยากแต่ว่าอยู่ลาวหาได้ยากเนาะทุกคนเพราะว่าคือประชาชนลาวเองนี่ก็บ่แม่นสิกินข้าวอยู่นอกทุกมื้ออาจจะแบบกินข้าวโดยเฉลี่ยนี่ก็ประมาณหนึ่งหาสองเทื่อต่ออาทิตย์นี่ทิพย์ก็ถือว่าหลายแล้วเนาะส่วนหลายคนลาวมักจะเฮ็ดกินอยู่บ้านกินข้าวอยู่บ้านซื้อจ่ายตลาดเป็นอาทิตย์แล้วก็มาเฮ็ดกินอยู่บ้านเนาะอันนี้ก็คือวิธีการเฮ็ดกินหรือว่าวิธีการใช้ชีวิตอยู่ลาวเนาะทุกคนมีหลายคนอยากรู้ว่าอยู่ลาวอยู่กันจั่งใดเนาะในเมื่อค่าครองชีพสูงก็คือคนลาวมักแต่งกินอยู่บ้านเนาะทุกคนอันนี้ก็คือการ <laughs> อยู่บ้านเนาะเออทิพย์ลืมเนาะก็คืออ่าในเมื่อในเมื่อในเมื่อคนมีน้อยฉะนั้นการที่เราจะขายให้ได้ในในในกำไรที่กำหนดไว้หรือว่าในอ่าปริมาณที่กำหนดไว้เนาะในเงินที่ต้องมื้อหนึ่งว่าขายได้เท่าใดฉะนั้นการขายที่ไทยกับขายที่ลาวจะบ่คือกันฉะนั้นเมื่อคนลาวมีกำลังซื้อน้อยหรือว่าคนลาวใช้จ่ายน้อยเนาะสิ่งที่อ่าแม่ค้าโฟกัสก็คือเน้นขายให้ต่างประเทศหรือว่าเน้นขายให้นักท่องเที่ยวเนาะทุกคนแต่ว่าบ่แม่นการที่จะขายแบบเกินราคาเนาะเขาขายแบบนั้นแบบนั้นอีหลีเนาะทุกคน <laughs> ต่อมาก็คือเหตุผลข้อที่ห้าเนาะทุกคนคือการลงทุนในประเทศมีน้อยหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมในประเทศมีน้อยนั่นเองเนาะย้อนว่าคือประเทศลาวเป็นประเทศแลนด์ล็อกฉะนั้นการที่จะมาลงทุนอันใดอันหนึ่งนี่ก็ต้องอ่านำเครื่องจักรจากต่างประเทศเข้ามาเนาะบ่สามารถผลิตเครื่องจักรในประเทศเองได้ฉะนั้นก็ต้องได้นำเข้าจากต่างประเทศซึ่งมีมูลค่าสูงบ่ว่าจะเครื่องจักรเองหรือว่าการขนส่งเข้ามาลาวแล้วก็อ่าในเมื่อประชาชนลาวมีน้อยหรือว่ากำลังซื้อในลาวมีน้อยเพราะว่าหลายคนหรือว่าประชาชนลาวส่วนหลายยังมีฐานะบ่ค่อยดีเนาะทุกคนฉะนั้นการที่ต่างประเทศจะมาลงทุนก็คือจะเขาคิดว่ายังบ่คุ้มค่าเนาะเพราะว่ากำลังซื้อมีน้อยเนาะอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าเป็นหยัง <laughs> อ่าโรงงานอันผู้ลงทุนมาในลาวจึงมีน้อยนั่นเองเนาะทุกคนเหตุผลต่อมาเหตุผลขาข้อที่หกก็คืออันนี้บ่สำคัญปานใดเนาะแต่ว่าก็สำคัญอยู่ก็คือค่าเช่าแพงเนาะทุกคนอ่าเป็นหยังต้องว่าค่าเช่าแพงคือค่าเช่าอยู่ในลาวนี่จะบ่ได้ฮ้องเป็นเงินกีบโดยส่วนหลายตามที่ทิพย์ศึกษาแล้วก็เห็นข้อมูลมาเนาะส่วนหลายจะเว้ากันเป็นเงินดอลลาร์หรือว่าเงินบาทเนาะบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง <laughs> บ่ฮู้ว่าเป็นหยังต้องไหลเป็นเงินเงินต่างประเทศเนาะทุกคนก็คือแล้วบัดนี้คือค่าเช่านี่บ่ได้เช่าเป็นรายเดือนหรือว่ารายมื้อเนาะทุกคนส่วนหลายละเช่าเป็นรายปี ถ้าเช่าปีหนึ่งนี่ถือว่าอ่าดีเนาะทุกคน แต่ว่าส่วนหลายที่ที่เห็นนี่ก็คือจะเช่าเป็นเทื่อละสองปี จ่ายล่วงหน้าสองปีหรือว่าสองปีฮอดห้าปีเนาะทุกคนจะเฮ็ดแบบเป็นสัญญาบางเทื่อก็จะรายจ่ายจ่ายรายจ่ายรายปี แต่ว่าเฮ็ดสัญญาห้าปีอิหยังแบบนี้เนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นหยังค่าเช่าจึงมาเกี่ยวข้องเนาะมันเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรตเงินแล้วก็เกี่ยวกับอ่าเงินที่เขาต้องให้มันคุ้มทุนในการที่เขาไปเช่าสถานที่นั่นเองเนาะทุกคน ในเมื่อคนลาวมีน้อยหรือว่ากำลังซื้อคนที่ซื้อมีน้อยฉะนั้นราคาเขาก็เลยตั้งไว้สูงเพื่อให้ได้ราคาคือสมมุติว่าปีหนึ่งเขาสิขายให้มันได้ร้อยล้านจั่งซี้นี่ถ้าอยู่ไทยมีหลายร้อยล้านคนที่มาซื้อนี่ก็ซื้อละเอากำไรน้อยก็ได้แต่ว่าคืออยู่ลาวนี่เอากำไรน้อยแต่ว่ากว่าสิมีคนหนึ่งสองคนสามคนมาซื้อมันมันมันน้อยเนาะทุกคนฉะนั้นราคาก็เลยสูงแหน่อ่าแล้วบัดนี้เหตุผลข้อที่เจ็ดเหตุผลข้อสุดท้ายท่านผู้ชมคิดว่าเหตุผลหยังเนาะ <laughs> ก็คือเหตุผลข้อสุดท้ายเนาะที่คิดว่าเป็นเพราะเรตเงินเรตเงินหรือว่าค่าเงินลาวอ่อนหลายเนาะก็เลยเฮ็ดให้อ่าราคาสินค้าในลาวสูงเพราะว่าเวลาที่คนลาวจะไปซื้อสินค้ามาขายนี่จะซื้อเป็นเงินบาทเนาะคือแม่ทิพย์นี่คือกันเวลาซื้อเครื่องนี่ซื้อเครื่องในลาวก็คือกันไหลเป็นเงินบาทเนาะทุกคนฉะนั้นถือว่าเป็นหยังเงินลาวเงินเงินบาทใช้ในลาวได้สบายเพราะว่าสินค้าในลาวส่วนหลายซื้อเป็นเงินบาทก็หลายเนาะซึ่งเป็นหยังคือแบบแม่ค้าจึงขายเป็นเงินบาทเพราะว่าคือแม่ค้าอีกอยู่อยู่บ่อนค้าส่งก็คือเขาไปเอาเครื่องอยู่ไทยมาขายฉะนั้นการที่จะแลกเปลี่ยนอ่ามาเป็นเงินกีบขายเป็นเงินกีบก็คือมันจะเสี่ยงเรตขึ้นเรตลงฉะนั้นคือที่ทิพย์ขายอยู่บริษัทเนาะก็จะแจ้งราคาเป็นเงินบาทฉะนั้นเวลาที่อ่าลูกค้าจะจ่ายจึงไล่เป็นเงินกีบเนาะทุกคนบ่ได้ว่าตีเป็นกีบเลยเพราะว่ามีความเสี่ยงเรื่องเรตนี่อันนี้ก็สำคัญเนาะท่านผู้ชมซึ่งทิพย์เคยขายเครื่องทิพย์ก็เข้าใจแม่ค้าเนาะในณจุดนี้ซึ่งเงินลงเงินขึ้นจั่งซี้บางเทื่อเราซื้อมาตอนที่เงินบาทขึ้นบัดตอนเราสิมาขายไหลเป็นเงินกีบผัดเงินบาทลงจั่งซี้เนาะมันก็ลุบแม่ค้าคือกันฉะนั้นเป็นหยังเรตเงินหรือว่าเป็นหยังสินค้าในลาวจึงสูงแล้วบัดนี้ที่อ่าหลายๆคนอาจจะเคยมีประสบการณ์เนาะมาในลาวและมีค่าอาหารที่แพงแล้วเป็นหยังอาหารคนลาวที่เฮ็ดกินเองคือแพงแม่นบ่หรือว่าแต่งในประเทศเองก็แพงคืออ่าหลายคนโจมตีก็คือก๋วยเตี๋ยวอยู่ลาวแพงเนาะทุกคนซึ่ง อ่าเส้นข้าวเปียกหรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่ลาวสามารถผลิตเองได้แต่ว่าเครื่องปรุงท่านผู้ชม <laughs> เครื่องปรุงก็จะมีคะนอมีผงดีอิหยังต่างๆมีอ่าน้ำตาลมีเอ่อผงอื่นๆเนาะที่เป็นส่วนประกอบหรือบ่ก็พริกไทยต่างๆนี่เป็นของไทยเนาะท่านผู้ชมนำเข้าจากไทยฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งในว่าเป็นหยังมันจึงแพงแล้วก็มีซี้นหมูเนาะซี้นหมูคืออาจจะมีแบบมีซี้นหมูลาวบางส่วนแล้วก็บางส่วนนำเข้าจากเวียดนามแล้วก็นำบางส่วนนำเข้าจากไทยนั่นเองเนาะทุกคนฉะนั้นซึ่งมันเกือบเป็นของนำเข้าเกือบทั้งหมดในสิ่งที่ปรุงมาเป็นก๋วยเตี๋ยวมันก็เลยแพงเนาะท่านผู้ชมและก็อันต่อมาก็คือโรงแรมเนาะ <laughs> อันนี้จากประสบการณ์ทิพย์แท้ๆเนาะทิพย์ก็อ่าข้องใจคือกันว่าเป็นหยังโรงแรมในลาวจึงมีค่าอ่าค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าเช่าค่าจ่ายรายวันแพงเนาะเวลาที่เราไปพักซึ่งถ้าโรงแรมอยู่ไทยทิพย์อาจจะจ่ายประมาณสามร้อยแต่ว่าอยู่เวียงจันทน์ทิพย์ต้องจ่ายห้าร้อยหรือบ่โรงแรมประมาณ หกเจ็ดร้อย อยู่ไทยนี่ทิพย์ต้องจ่าย หนึ่งพันห้าร้อย อยู่ลาวแบบนี้เนาะกาทิพย์หาข้อมูลมาแล้วเนาะเป็นหยังมันจึงแพงต่างกันเนาะท่านผู้ชมอันที่หนึ่งมีสองเหตุผลอันที่หนึ่งคือค่าไฟแพงเนาะอ่าทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์บอกทิพย์แน่เนาะว่าท่านผู้ชมจ่ายค่าไฟแต่ละเดือนเท่าใดเนาะแล้วก็มีเครื่องใช้ประเภทใดแด่จึงเฮ็ดให้ค่าไฟท่านผู้ชมจ่ายเท่านั้นเนาะขอ เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะแล้วก็อยู่ต่างประเทศนำ <laughs> เนาะอย่าลืมคอมเมนต์บอกทิพย์แน่และก็อันต่อมาเนาะท่านผู้ชมถ้าผู้ใดที่เคยมาเที่ยวหรือว่ามาพักก็จะรู้เนาะเวลาที่เฮากินอาหารเช้าสิ่งที่เฮาจะเห็นในโรงแรมก็คืออ่าแยมนมอ่ากาแฟและก็เอ่อเนยและก็น้ำหมักไหม้ <laughs> แบบนี้ส่วนหลายจะเป็นของไทยเนาะท่านผู้ชมอ่าและก็อื่นๆซึ่งอ่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอิหยังต่างๆท่านผู้ชมก็สิเห็นในเป็นแบรนด์ไทยเป็นส่วนหลายเนาะอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าเป็นหยังค่าโรงแรมจึงแพงอันนี้สองปัจจัยที่สำคัญเนาะที่ทิพย์ศึกษามาและก็สิ่งที่เฮาเว้ามานี่ก็คือมีแต่ของนำเข้าทั้งนั้นฉะนั้นท่านผู้ชมอยากรู้แม่นบ่ว่าอยู่ลาวมีอันใดที่ผลิตเองได้แหน่แล้วก็สินค้าตัวใดที่ถูกแหน่ในลาวเนาะท่านผู้ชมอ่าทิพย์จะเว้าสิ่งที่ถูกในลาวอันที่หนึ่งเนาะ <laughs> สิ่งที่ถูกหรือว่าสิ่งที่ถูกในลาวก็คืออันที่หนึ่งค่าแรงงานเนาะ <laughs> ค่าแรงค่าแรงงานในลาวถูกเนาะก็คือ อ่าเมื่อก่อนนี้ค่าแรงงานลาวที่รัฐบาลวางออกก็คือ เก้าแสน กีบเนาะหรือว่าประมาณ สองพัน กว่าบาทต่อเดือนเนาะท่านผู้ชมแล้วต่อมานี่เพิ่นได้ปรับขึ้นที่บ่จื่อว่าปีใดปรับขึ้นบ่หลายปีก่อนนี่แหละใกล้ๆนี่แหละก็ปรับขึ้นเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสน กีบต่อเดือนเนาะซึ่งก็ตกเป็นอ่ารายวันประมาณ สามสิบห้าพัน กีบต่อมื้อหรือว่าประมาณ สามพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาทต่อเดือนและก็หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทต่อวันนั่นเองเนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือค่าแรงงานในลาวอ่าและก็ที่ถืออันต่อมานั่นก็คือ <laughs> ท่านผู้ชมคิดว่าแม่นหยัง อันต่อมานี่ก็คือเบียร์ลาวเนาะทุกคนเบียร์ลาวเป็นเบียร์ที่ได้ขายดีที่สุดในลาวแล้วก็เป็นเบียร์ที่ถูกที่สุดในลาวแล้วก็เป็นเบียร์ที่ทุกคนชื่นชอบที่สุดในลาวแล้วก็เป็นเบียร์ที่ไปได้ทุกที่ในประเทศลาวแม้แต่ทางรถไปบ่ฮอดเบียร์ลาวก็ไปฮอดเนาะทุกคนอันนี้ก็สิ่งที่ถูกที่สุดในลาวมีสองอย่างอ่าอันต่อมาถ้าผู้ชมท่านผู้ชมฮู้ก็บอกทิพย์แหน่เนาะอ่าอันต่อมาสิ่งที่ลาวผลิตเองได้ก็คือก็มีหลายอย่างอยู่เนาะท่านผู้ชมทิพย์อาจจะเว้าบ่หมดในนี้แต่ว่ามีคร่าวๆก็คือมีอ่าเกลือเกลือน้ำตาลปลาแดกนี่ลาวเฮ็ดเองเนาะลาวบ่ได้ซื้อแต่ว่าก็มีซื้อคือกันมีจากไทยน้ำปลาแดกเข้าจากไทยคือกันท่านผู้ชมเดี๋ยวแล้วคลิปนี้ทิพย์จะพาไปเบิ่งในครัวเรือนทิพย์ว่าใช้สินค้าอีหยังแหน่ <laughs> ในครัวเรือนเนาะอันต่อมาคือเบียร์ลาวเนาะทุกคนเบียร์ลาวเบียร์ของคนจริงใจเขาว่าแล้วก็อ่าอ่าอีหยังเกาะนี่ทิพย์อ่านบ่ออกเขียนเองแต่ว่าอ่านบ่ออกเนาะท่านผู้ชมอันต่อมาก็คือน้ำยาล้างจานเนาะคือน้ำยาลาวนี่ก็มีแต่ว่าทิพย์ใช้ของไทยเนาะคืออ่าบ่แม่นบ่อยากสนับสนุนของลาวแต่ว่าบางอย่างบางเทื่ออืมมันมันก็ใช้คือคุณภาพแหละทุกคนไผก็อยากใช้ของคุณภาพดีเนาะแต่ว่าลาวก็กำลังพัฒนาไปแต่ว่าบางเทื่อทิพย์ก็ใช้ของลาวอยู่แต่ว่าส่วนหลายก็ใช้ของไทยเนาะแล้วก็อ่าสมุนไพรก็คือเป็นประเภทแบบชาลาวอิหยังแบบนี้ก็มีเนาะสินค้าลาวแล้วก็อ่าอันแบบสมุนไพรที่ต้มกินกับแบบเป็นชาน่ะท่านผู้ชมเคยเคยเห็นอันนี้แม่ทิพย์ก็มักกินเนาะทิพย์ซื้อให้กินเป็นประจำอยู่แล้วก็แฟบเนาะ <laughs> แฟบลาวก็มีเนาะท่านผู้ชมหรือว่าผงซักฟอกอยู่ลาวนี่ก็ผลิตเองได้เนาะแต่ว่าทิพย์ก็ใช้ของไทยยอมรับว่าใช้ของไทยเนาะอ่าแล้วก็เจลล้างมือเนาะอันนี้ยังทิพย์ยังบ่เคยใช้แต่ว่าเห็นมีบริษัทหนึ่งเนาะที่ผลิตในลาวและก็ต่อมาก็คือถุงยางถุงยางพลาสติกหรือว่าถุงยางใส่อาหารหรือว่าถุงหูหิ้วจังซี่อยู่ลาวก็มีเนาะและก็น้ำดื่มเนาะน้ำดื่มลาวก็มีเป็นบริษัทเบียร์ลาวที่ผลิตเนาะทุกคน <laughs> เสียงลูกเอิ้น
เออ
<laughs> เพิ่นเที่ยงเพิ่น <laughs> เนาะทุกคน อันนี้ก็คือสินค้าที่ผลิตอยู่ในลาวนั่นเองเนาะทุกคน เป็นจังไดเจ็ดเหตุผลที่ทิพย์เว้ามาเนาะ ถ้าบ่ถูกจังไดก็ต้องขอโทษทั้ง เอฟ ซี ฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเนาะ ถ้าทิพย์เว้าผิดอันใดก็แต่ว่าก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นความรู้หรือว่าเป็นสิ่งที่ทิพย์หามาเนาะ อาจจะถูกแหน่บ่ถูกแหน่ก็ถ้าผิดจังไดก็ต้องขอโทษหลายๆเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทิพย์อยากเอามาให้ท่านผู้ชม เพราะว่าเห็นหลายคนข้องใจว่าเป็นหยังสินค้าในลาวจึงแพงนั่นเองเนาะ แต่ว่าก็บ่ให้ทุกคนแบบมาลาวแล้วห่วงว่าอ่าคนลาวจะฟันหรือว่าแม่ค้าลาวจะฟัน <laughs> เพราะว่าเขาขายปกติเป็นแบบนี้ คือทิพย์ก็เคยกินแบบอาหารที่แบบเป็นติดดิน เอ่อ แบบก๋วยเตี๋ยวจังซี่เนาะ ชามละร้อยทิพย์ก็เคยไปกินเนาะ หรือว่าชามละสี่สิบบาทก็มีเนาะ สิบ ส่วนหลายทิพย์กินประมาณสิบห้า สิบห้าพัน หรือว่าประมาณ อ่า ห้าหกสิบบาทประมาณนี้เนาะ ทิพย์กินส่วนหลาย แต่ว่าอ่าบางบ่อนก็แพงบางบ่อนก็ถูก คืออยู่ไทยทิพย์ก็เคยไปกินแบบข้างทางสามสิบห้าบาทสี่สิบบาทก็มี บางเทื่อทิพย์กินโรงแรมในคือ บี ยู จังซี่เนาะ อ่าก๋วยตก เอ้ยก๋วยตก <laughs> ก๋วยเตี๋ยวน้ำ เอ้ยบ่แม่นก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสซื่อๆเนาะท่านผู้ชมยังเก้าสิบเก้าบาทเลย หรือว่าบางบ่อนก็ร้อยห้าสิบก็มีเนาะที่ที่ไปกิน ฉะนั้นการที่ราคาถูกราคาแพงแม่นถ้าเรากินถูกบ่อนก็จะบ่ราคาแพงเนาะทุกคน ถ้าทุกคนอยากให้ทิพย์รีวิวร้านอาหารหรือว่าพาไปกินร้านใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกทิพย์เนาะ และทิพย์จะเฮ็ดในตอนที่ทิพย์กลับไปเวียงจันทน์ ทิพย์จะไปเดือนหน้าเนาะทุกคน กะฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เด้อท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้ทิพย์เฮ็ดคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนใกล้สิค่ำแหละพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายกะปิอาซิโนโมโตะ นี่เกลือกาไซกาลาวไซโยปลาร้าปลาร้าตำบักหุ่งให้เคียว